วัยรุ่นกินไข่ต้มนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะฮะทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF เดินหน้า จัดกิจกรรมกระตุ้นคนรุ่นใหม่เติมโปรตีนชั้นดีด้วยการกินไข่ต้ม CP ทุกวันนะครับ ล่าสุดนะฮะได้บิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแทนของคนรุ่นใหม่ สร้างความแข็งแกร่งแข็งแรงให้กับร่างกายด้วยการกินไข่ต้มเป็นประจำครับ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF จัดกิจกรรมเติมพลังโปรตีนด้วยการกินไข่ต้ม CP พร้อมให้ความรู้ถึงประโยชน์ของไข่ต้ม เพื่อเชิญชวนคนรุ่นใหม่มาเติมพลังโปรตีนดีๆไปด้วยกัน เพราะไข่ต้มเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี ที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เต็มที่และพร้อมทำทุกกิจกรรม ซึ่งได้รับการตอบรับจากคนรุ่นใหม่ บริเวณสยาม Walking Street Fest เป็นอย่างมาก ล่าสุดได้บิวกิ้น พุทธิพงศ์อัศรัตนกุล นักร้องและนักแสดงชื่อดังเป็นพรีเซนเตอร์ ในฐานะตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ช่วยกระตุ้นให้เกิดการกินไข่ต้มเพื่อสุขภาพที่ดีมากขึ้น
ปกติก็จะทานวันละประมาณ2ฟองค่ะ เพราะว่าก็มีไปฟิตเนสมีอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าต้องการโปรตีนง่าย ๆค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นไข่ต้มซีพี
เพราะว่ากินง่ายค่ะแล้วก็หาซื้อง่ายมากๆเลย แล้วก็ต้มอร่อยกว่าต้มเองค่ะ เพราะว่าเราต้มเองก็ไม่อร่อยเท่าซื้อกิน
ก็ถ้าช่วงแบบลดน้ำหนักก็จะแบบทานทุกเช้าเลยกับน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องเป็นไข่ต้มซีพีคะ
ก็สะดวกค่ะซื้อง่ายค่ะ แล้วก็แบบไม่ต้องต้มเองด้วย
รู้ไหมคะตอนนี้มีบิวกิ้นเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
น้องน่ารักมาก แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนทำให้สินค้ามันดูเด็กลง ดูแบบสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การที่มีบิวกิ้นมาเป็นพรีเซนเตอร์ไข่ต้มเนี่ยทำให้เราแบบรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีขึ้นจากกินแค่อาทิตย์ละวันก็เปลี่ยนเป็นกินอาทิตย์ละ7 วันแทนค่ะ เพราะว่าน้องก็ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ตัดใจถูกมากเลยค่ะที่เอาบิวกิ้นมา
ทานไข่ต้มบ่อยไหมคะ
ปกติจะกินตอนเช้าค่ะ เวลารีบๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกินไข่ต้มซีพีแล้ว1แพ็คออกจากบ้านได้เลย
ทำไมต้องเป็นไข่ต้มซีพีคะ
หาซื้อง่ายค่ะ แล้วก็ควบคุมมาตรฐานอะรู้สึกแบบว่าดีมีน้ำจิ้มในซองด้วยแบบง่ายๆเลยหยิบ1แพ็คแล้วก็กินเร็วๆได้เลยค่ะ
ไข่ต้ม CP จาก CPF เป็นสินค้าขายดียอดขายอันดับหนึ่งในกลุ่มสินค้าไข่แปรรูปพร้อมรับประทาน มาจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐานสากล สะอาดปลอดภัย และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน และเป็นอีกสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนมาโดยตลอด ด้วยรสชาติที่อร่อย สะดวกในการทานโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วน ที่สำคัญยังเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง อุดมไปด้วยวิตามิน B12 และแคลเซียม ที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ทานได้ทุกวัน เหมาะกับผู้บริโภคทุกวัย
เนี่ยฮะสร้างโปรตีนนะครับ แล้วก็ไข่ต้มซีพีนี่คือ